แมงจอแล้วก็มีเนาะตัวนี้เพิ่งขาลายไว้ตรงนี้
แม่นจ้ะเป็นเพิ่งพระ
อีกดอกหนึงครับ สามดอกเลยครับอยู่นี่ ครับพี่น้องดอกนี้น้อยมัน ปกไว้นะครับ อันนึงมาปกอีกเนี่ยนะ ครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อน้องหนึ่งกับไอ้วินวินเนาะจ้าเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนนะครับเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่และก็ท่านผู้ชมทั่วโลกนํครับเอาเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งขาเตี้ยจ้ะพี่น้องเห็นเห็ดผึ้งแล้วเด้อมื้อนี้บาดนี้
ครับดอกสวยๆเลยนะครับ เห็ดกอใหญ่บ่น้องหนึ่งมา
พอใหญ่จะมีดอกเดียวจะอยู่นี่เพิ่นขาเพิ่น เพิ่นเห็ดกระแป้งจะดอกหนึง
อีกดอกหนึ่งครับ แกงเป็นยังไงหนึ่งหนึ่งเห็ดแป้ง
แกงแซ่บคือกันจ้า
วันนี้ก็เข้าไม้สายๆนะครับพี่น้อง เกิดสิแล้วภารกิจอยู่ไฮ่อยู่นาครับ เกลือไก่เกลือกาปูปลา หลายอย่างครับ ลุ้นกันเบิ่งนะครับวันนี้จะเป็นไงพี่น้องก็หลายเลยครับห้อยรถเป็นฝันเลยมื้อนี้
เห็ดไข่จ้าดอกหนึง
เฮ็ดหยังหนึ่งหนึ่ง
เห็ดกอจ้า ดอกเดียวคือเก่าจ้ะ
แค่ห่มละดอกเนาะเสาร์วันที่สิบสามสิงหาคม
จ้ะ ก็เอาจ้ะดอกหนึง ก็เอาอีกจ้า แดงหนาจ้ะดอกหนึง กอใหญ่จ้า โอ้ย ขี่มันก็เห็ดนี่ หน่อยขายังล่ะ
ดอกสวยอยู่เนาะ
ฝนตกห่ำเพิ่นจ้ะขี้ดินได้ฝงเขามาอยู่ในนี้ งามอยู่
นี่แหละครับวันนี้อากาศแจ่มใสคือเก่านะครับ
ลูกแดงนะจ้ะไม่ดอกเดียว
เล่มสักก่อนเนาะหนึ่งหนึ่งเขาเทแหลกนี่เนาะ
จ้า
สงสัยเห็ดเผิงออกไปจักพี่น้อง เห็ดกอก็บ่ทันค่อยมีอยู่ ไปหาเบิ่งเห็ดเผิงนะครับออกจากนี้บ้านไปไปลุ้นกันเบิ่งครับ กับบ่าววินกับน้องหนึ่งว่าจะเป็นจังใดมื้อนี้ย่างน้องหนึ่ง
เห็ดกอจ้า
ไปไปเบิ่งน้ำน้องหนึ่งครับ
เห็ดกอดอกงามๆจ้า
แมงมุมเลี้ยงอยู่ใต้ดอกมันเบิ่งนี่
ใช่แล้วหวย ผึ่งขาเตี้ยได้ให้ผึ่งขี้มินพี่น้อง
น้องมองเพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งแดงคาเตียเนาะ เห็ดลังแหล่ลงบ่น้องหนึ่ง
จ้า เอาได้สองดอกเนาะ
ดอกหนึ่งจะ เปื่อยครับเอาไว้เป็นเสือนะครับดอกนี้ ครับบานนี้
โอ้ของใหญ่ล่ะจ้ะ ใหญ่อีหลีใหญ่หอดขาพุ่นน่ะ ยังแข็งดีอยู่จ้ะ
จูมอย่างอีกได้ครับ
เบิ่งพุ่น
ไปเบิ่งจูมครับบาน
นี่จ้ะ กีมเอาด้วยจ้ะ
ดอกที่สวยเลยเนาะ
จ้ะ
เห็ดก้อใหญ่เนาะน้องหนึ่งเบิ่งจูมครับ
กีมเอา แม่นจ้ะ โอ้ยพี่น้อง
ไม้นี่เป็นไม้เสียงเนาะน้องหนึ่ง
เบิ่ง โคตรแห้ง อืมปาดขาก็สิบ่ได้ โอ้ พุ่นน่ะ งามแห้ง
กำลังตัวคนตา
ลุ้นกันต่อจ้ะ
เห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดแดงหน่อยจ้ะดอกนึง โอ้ยเห็ดผึ่งไข่จ้า กำลังจุ่มๆสวยๆเลย
ออกใหม่เนาะ
จ้ะ
เอาดินก็ดอกงามอยู่เนาะน้องหนึ่ง
จ้ะคอยเล่มกันไปจ้ะพี่น้อง
สามมันบูมเนาะ
จ้ะ อีกดอกหนึง จุ่มหน่อยเพิ่น ตัวนี้เห็ดแดงหนาจ้ะ ผึ่งขาลายดอกแรกจ้ะมื้อนี้
เฮ็ดหยังบ้าน
เห็ดผึ้งไข่จ้ะ ใส่ด้วยตัวนี้ดอกน้อยเพิ่น พวกไว้จ้ะ เริ่มเลยจ้ะพี่น้องเริ่มแล้ว จ้าดอกหนึ่ง
จุ่มงามเลยเนาะ
งามเลยจ้ะ
พอดีซ้ำกำลังแสบเลยครับซ้ำนี้
พระพี่ตาวิน พี่น้องมามา หนึ่งหนึ่งสิพาเอาเห็ดกอดอกใหญ่ก่อนจ้ะ
เออ
บานนี้สิพาไปเอาอันงามๆได้จ้ะบานนี้
ไปเอาจุ่มหนึ่ง
สวยๆเลยได้จ้ะ
แข็งวันนี้
แข็งดีอยู่ได้จ้ะ
มึงทองมันมึงนะ
ขาว
กินกือกินเนาะครับ กินกือกับหอยทากครับพี่น้องเอาเห็ดแดงนาก่อน
จ้า ดอกหนึ่ง สองดอก ขี่มาเลย
ได้แล้ว
พี่ ขี่มาเลยได้อพี่น้อง
บังนะครับ
สามดอกแล้วจ้า สี่แล้วจ้า อืมผาดขาแล้วบัดนี้
พี่น้องจีคือคือแล้วเนาะ
จ้า
ไปลุ้นกันต่อครับ เห็นมาหลายเติบแล้วครับ หาเบิ่งกันต่ออีกกับหนึ่งหนึ่ง พาไปหาเห็ดหยังวันหนึ่งหนึ่ง
ไปเบิ่งเห็ดเผิงก่อนพี่น้องจะไปเบิ่งเห็ดกอจ้ะ จ้ะเห็ดเผิงขจรจ้ะตัวนี้
แกงเป็นได้หนึ่งหนึ่ง
แกงแซ่บจ้ะยำคึดๆจ้ะ
หวานคือกันเนาะ
จ้าขาลายได้จ้ะบานนี้
เริ่มแล้วเนาะ
เริ่มแล้วจ้ะยังตะเปาะตะแปะอยู่จ้ะ
สัญญาณบอกว่าเห็ดเผิงกำลังออกครับ เห็ดข้าวดินเจ็บไว้ในดอกหนึ่ง แกงใส่กัน
อ้าวขาหลุดพี่น้อง
เอา <laughs> ตัวดอกยังแข็งอยู่วะ เห็ดยังอีกละบาด
ขาลายจ้ะดอกนึง
โอ้จูมงามเนาะ
กำลังออกจ้ะ จ้าเห็ดผึ้งขาลายอู้ยแมงจอเพิ่น ไปแข็งดีอยู่จ้ะ แมงจอขาเพิ่นจ้ะ
เห็ดออกใหม่กำลังแซ่บกำลังหวานเนาะน้องหนึ่ง
จ้า จ้าอีกดอกหนึง
เห็ดหยังเลย
ก็อ้าวจ้ะตัวนี้ ตัวนี้เห็ดลังเลเนาะจ้ะเนาะ
เหลือหรือแดงหนา
เห็ดลังเลจ้ะ
แหวนสีชมพู เห็ดหยังอีกน้องหนึ่งนี่
เห็ดผึ่งขมิ้นเห็ดผึ่งขาเตี้ยจ้ะ
มึงทองมึงนั้นเป็นยังไงลักษณะ เพื่อพี่น้องอยากเก็บ แกงแซ่บได้นี่หวานครับ
เห็ดผึ่งขาลายจ้า
พระเอกของเฮาครับกลับมาแล้วครับ
พระเอกตลอดกาล
หลังจากไป หายไปช่วงหนึ่งครับบางสามสี่มือ ขาลายเขากลับมาอีกแล้วยัง
อืมเห็ดผึ่งแดงข้ามขาห่างพี่น้องดอกแรกเด้อจ้ะมื้อนี้
เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วพี่น้อง
ผึ้งดำจ้ะ
จูมงามเลยเนาะ
จ้ะ อีกดอกนึงจ้ะ เห็ดปัวก็เห็นเทละดอกพี่น้องเอ้ย ขาเพิ่น
ขาวดินอีกดอกหนึ่งครับ สวยๆเลยนะครับ
เห็ดผึ้งข้ามจ้ะได้ส่วนเพิ่นละจ้ะต้องเอาเด้อจ้ะถ้าบ่ซั่นบ่ได้ จ้ะสองดอก อ่าเห็ดผึ้งข้ามแล้วก็เห็ดกอใหญ่จ้ะ จุ่มหนึ่งพี่น้อง สวยๆจ้ะ จ้าเห็ดกอใหญ่จ้ะ
จูมสวยๆอยู่เนาะ
สวยๆเลยจ้ะ
เห็ดกอแล้วก็
ผึ้งขาลายจ้า
จูมสวยๆอยู่นะครับ
กำลังออกใหม่จ้ะ
เห็นบ่ เห็ดหยัง
จ้ากอใหญ่อีกดอกหนึงจุ่มสวยๆคือเก่า
กันบุรี กันบุรีบ่แอบก็เลยบ่ยากเนาะ
กอใหญ่จ้ะ
จำนี่กำลังหวานกรอบดีเลยนะหนึ่ง
จ้ะ เอา จ้ะ
มือใหม่อ่อนแล้วมือนี้ก็ได้
<laughs> ก็อีกจะดอกนึง จะจูมจ้ะมื้อนี้
เห็ดก่อใหญ่และเห็ดหยังน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ จุ่มๆน้อยๆอยู่
ครับ
จูมแบบสวยงามแห้งจ้ะ
กำลังออกเนาะ
จ้ะ เห็ดผึ้งข้ามจ้าตัว จ้ะ ผึ้งข้ามอีกจ้ะ จ้ะ ผึ้งข้าม ตัวนี้วิน หยิบหัวมันมาแล้วเนาะ
เสียงรถก็หลายพี่น้องคนหลายนะครับ
น้องก็มาหาหลายอยู่จ้ะ นี่
ซ้ำนี่แหละเนาะครับกำลังแกงแสบมันบ่น้องหนึ่ง
ด
ใหญู่กว่านี้
สวยๆเลยจ้ะ
ขามันห่างมันว่ากันใหญ่กว่านี้
จ้ะขนาดหน่อยมันยังห่างพี่น้อง
ผึ้งแดงขามผึ้งแดงขาห่าง แดงนา
แดง นะแต่แต่ว่ามันถือไปใหม่ปลูกไว้ได้เป็นสีแนว
ขี่รถมาคือเก่านะครับพี่น้อง น้องหนึ่งขาอยู่เพิ่นพ่อเฮ็ดบ่ เฮ็ดหยังอยู่หั่น ไปไปเบิ่งน้ำน้องหนึ่ง ครับ
มันน่าจะออกแถวนี้เนาะ ดูดิ เรื่องมันเกิดได้นี่จ้ะพี่น้อง
แกงแสบคือกันอยู่น้องหนึ่ง
มองเพิ่นเคยเกิด แซ่บเด้อจ้ะแกงละสีเหลืองจ้ะเฮ็ดอันนี้
น้ำเหลืองบ่หรือดอกเห็ด
ดอกเฮ็ดจ้า
ย่างหาอีกเบิ่ง อ้อๆเลย
พอดีแซ่บติละจ้ะ ดอกละค่ำเลย
ไปหมองไม้กันต่อครับพี่น้องบ้าน พลครับครับถาแล้วครับน้องหนึ่งครับไปครับ
ของใครจ้ะ
จุ่มพอดี
จุ่มสวยๆ
ดอกละคำเลยครับสด หอนๆอีกดอกหนึ่งครับ
เกิดในอันนี้แฮะ เดียบแฮะ เด้
ใช่ละ อู้ สามดอกเลยครับอยู่นี่ บ่ถือว่าหน่อยได้อนะน้องหนึ่งจำนี่พอดีเนาะ
พอดีจ้ะพอดีงาม
ถ่ายใหญ่มันบ่ใหญ่พี่น้อง สังเกตเบิ่งห้อยเคียแถวนี้ก็ได้ครับ มาก่อนเอาก่อนนะครับไผกับนี่บ่พันว่ากันนะครับมื้อนี้ไผมักเฮ็ดจูมเนาะน้องหนึ่ง
สวยๆเลยจ้ะ ถึงขาลายอีกจ้ะ จูมสวยๆเลย
เป็นน้องหนึ่งมาเอาเห็ดผึ้ง ดำ บ่แม่นเห็ดผึ้งก็กำเด้อเนาะน้องหนึ่ง
นี่เพิงดำจ้ะ
มีดอกนี้มันเป็นหยังนี่
ดอกนี้มันสละล่ะพี่น้องเป็นเสือพอดีเลย
พี่น้องดอกหนึ่ง เดี๋ยวผมจะโปกไว้นะครับ เพื่อเบิ่งมื้ออื่นสิย่างบ่นะครับ ครับพี่น้องดอกนี้น้อยมัน โปกไว้นะครับ อันนึงมาโปกอีกเนี่ยนะ นะครับ ครับ เจ็ดแปดดอกที่อยู่นี่ถ้าเบิ่งอีกมื้ออื่นสิมาเบิ่งครับมันสิซ้ำใด แมงจอแล้วก็มีเนาะตัวนี้เพิ่งขาลายบ่น้องนึง
แม่นจ้ะเพิ่งเบิ่งขาลาย สวยๆเลยจ้ะจูมงามๆ ผึ้งขาลายจ้ะเอา จุ่มๆเลย
เห็นอีกบ่
นี่จ้ะอีกดอกนึง สวยๆเลย นี่อีกดอกนึง อุ้ยตาหักแฮง สองดอกจ้ะ
ครับสภาพมองเห็ด เพิ่งขาลายออกครับ กำลังออกเลยครับพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ
ดอกนึงจ้ะ
เป็นไข่บ่นี่
จ้ะ ให้จูมคือเก่าจ้ะ กำลังออก
ไปพี่น้องมื้อนี้ก็สวยเติบละ จังหน่อยสิพาพี่น้องออกเมื่อเนาะ
ค่ะจ้ะน้องนึงจะไปส่งเฮ็ดอยู่จ้ะ
ไปครับไปเบิ่งอีกไม้หนึ่งครับจังสิพาออกเมื่อครับออกจากไม้นี่นะครับไม้เห็ดกอใหญ่ไม้สุดท้ายครับมื้อนี้บ่มีพ่อดอกครับ บ่เห็นนะครับปาสิพาพี่น้องไปสรุปเห็ดกันครับบานอันหนึ่งนางทานะครับ
เจ็บเลยพี่น้องมื้อนี้นั่งเจ็บเจ็บ
มาสรุปเห็ดกันครับบานนี้มีเห็ดหยังแน่น้องหนึ่งมื้อนี้เฮาได้
มื้อนี้เฮ็ดผึ่งขาลายผึ่งข้ามผึ่งไข่พี่น้องกับเห็ดกอนี่ล่ะจ้ะผึ่งดำก็ได้อยู่จ้ะกำลังพี่น้องกำลัง
เห็ดแดงเห็ดดินเนี่ยเนาะ
จ้า
แคมกันไปก็ได้หลายเติบอยู่ครับมันเป็นเห็ดจูมเนาะครับมื้อนี้
มันเลยคือหน่อยแห้งพี่น้อง แต่ก็ได้หลายอยู่เนาะจ้ะเกือบเต็มตาอยู่
แต่ว่าน้ำหนักนั่น <laughs> พายเป็นได้หนึ่งหนึ่งพาย
โอ้ยหยอนดีคือหยังนี่พี่น้อง
อ่าคุยกับพี่น้องมึง
เอาสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะก็น้องหนึ่งก็พามาเก็บเห็ดมื้อนี้แต่ติดตามคลิปหน้าเด้อจ้ะกับคลิปของน้องหนึ่งก็ไปวินวินเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า
แล้วนะครับพี่น้องมาเก็บเห็ดมื้อนี้ก็ตรงกับวัน จันทร์ที่ยี่สิบสามสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ พิกัดมื้อนี้ก็ วัดป่าโนนทองนะครับขี่รถมาเลยครับวัดป่าโนนทอง ก็เข้ามาทางหนองจองห้องไห้ไปแล้วครับบ่มีเห็ดเนาะครับทางนั้น ก็มาได้เห็ดจุ่มๆออกใหม่ๆเห็ดผึ่งแดงข้ามผึ่งไข่ครับอยู่นี่แหละครับวัดป่าโนนทองนี่ครับเนาะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจพ่อแม่พี่น้องครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับถ้ามักก็อย่าลืมกดแชร์ครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นำครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ สำหรับท่านที่ชื่นชอบการเก็บเห็ดและก็การหาเห็ดนะครับเนาะ ก็ผู้ใดที่อันนี้ก็พร้อมสิเข้าเก็บได้ทันทีนะครับสำหรับผู้อยู่ไกลครับหรือผู้อยู่ไกลอยากมากก็ สิได้ฮู้นะครับเนาะ ช่วงนี้เห็ดกำลังออกใหม่ๆเลยครับนี่เบิ่งในคลิปนี้มีแต่จุ่มงามๆนะครับเนาะ พิกัดในเขตกับหมู่บ้านหนองแปนนะครับนี่วัดป่าโนนทอง ตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปผมจบนี่ สิบ่ต้องได้คอมเมนต์ถามเลยครับว่าอยู่ไสผมสิบอกถ่ายคลิปตลอดนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับก็บ่มีหยังหลายครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ